สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็จะมา จัดกิจกรรมกันเย่ กิจกรรมที่เราจะจัดก็คือแจก squishy and and slime นะ ก็มาดูรางวัลที่สามกันเลย รางวัลที่สามนะจะเป็นอันนี้ สโลนะ ต่อมารางวัลที่สามก็จะมีสลามด้วยนะกระปุกหนึ่งสลามนี้สามารถไปทำเป็นน้ำยาทำสลามได้ด้วยนะ ส่วนรางวัลที่สองจะเป็นนี่เลยสโลนะแต่อาจจะไม่เห็นคำสโลแล้วก็สลามหนึ่งกระปุกเหมือนกัน ส่วนรางวัลที่หนึ่งต้องลุ้นเอานะว่าจะได้อะไร นี่นะก็คือของรางวัลที่เราจะแจก นี่นะ โอเค กฎกติกาก็คือ หนึ่ง กดติดตามช anel นี้นะ ข้อที่สองกดไลค์คลิปนี้ ข้อที่สามเม้นชื่อนะ ข้อที่สี่เม้นอายุ ข้อที่ห้าเม้น ไอ ดี ไลน์ และข้อที่หกตอบคำถามว่า เราชอบสีอะไรนะ แค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสกุชชี่และสลามแล้วนะ ย้ำอีกครั้งนะ ข้อที่หนึ่งกดติดตามช anel นี้ ข้อที่สองกดไลค์คลิปนี้ ข้อที่สามเม้นชื่อ ข้อที่สี่เม้นอายุ ข้อที่ห้าเม้น ไอ ดี ไลน์ และข้อที่หก ค่ะ ตอบว่าเราชอบสีอะไรนะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ เราจะประกาศตอบเราจะเราจะประกาศผลต่อเมื่อมีคนติดตามเราครบ เก้าสิบห้า คนนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย